ดีค่ะ วันนี้วันเสาร์วันหยุดนะคะ โอกาสดี ก็อยากทานไข่ปิ้งหรือไข่เผานะคะ ปิ้งไม่ทันใจเผาเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเราเจอแล้วนะคะ เจอไข่ปลอมเยอะกว่าไข่จริงนะคะในจานนี้ก็10กว่าใบ10กว่าใบก็ เจอไข่จริงประมาณสัก3ใบหรือ4ใบ ที่เหลือก็เป็นไข่ปลอมนะคะ ซึ่งเผาอยู่ที่โรงรถเก่า แฟนอยู่ที่บ้านในบ้านก็ห่างกันอยู่นะ กลิ่นขึ้นมาหน้าต่างแฟนก็บอกว่าเหม็นพลาสติกเหม็นพลาสติกเหม็นยางเหม็นอะไรหนูเผาไปหนูก็ดมไปหนูก็เหม็นนะคะ หนูก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศช่างดีเหลือเกินได้กลิ่นไข่ปลอมอ่ะเป็นพลาสติกกลิ่นยางก็เป็นห่วงลูกคนในครอบครัวเขากินไข่เขาชอบทานไข่ แล้วไข่เนี่ยเอาไปทำอะไรได้เยอะนะคะ ขนมปังไข่เค้กไข่ ขนมเบื้องก็ไข่ ขนมเบื้องยวนก็ไข่ ขนมเบื้องไทยก็ไข่ นะคะ ไข่เจียวไข่ทอดไข่ดาวไข่ฟูก็ไข่ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวผัดกะเพราก็ไข่ข้าวผัดไข่ก็มีนะคะ ไข่พะโล้มีนะคะไข่พะโล้ก็มีนะคะ ไก่ไข่ตุ๋นก็มีก็ไข่เยอะนะไข่เยอะมาก แล้วไข่ลวก ทุกคนทานไข่หวังจะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ปรากฏว่า กลายเป็น ต้องนั่งเก้าอี้ต้องนั่งรถเข็นน่ะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ ก็เห็นว่า30ปีผ่านมานะคะ มันก็ยังอยู่อีกหรือทำไมจะให้มันหมดไปได้อย่างไร นะคะ การโจมตีด้วยไข่ก็เป็นอาวุธสำคัญนะคะ อาจจะวางยามากับไข่วันใดวันหนึ่ง <laughs> กลายเป็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดตอนซะก่อนนะคะ ใครเจอมีเบาะแสนะคะ ช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการ ตอนนี้คือเหมือนวางกับดักไว้หมดแล้วทั่วโลกทั่วประเทศ แล้ววันใดถ้าเขารวมตัวกันขึ้นมา ในวัตถุดิบที่เขาใช้ผลิตไข่ปลอม ถ้าเกิดเขาใส่ยามา พวกเราจะอยู่ได้ยังไงนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ อาจจะปล่อยไม่ผ่านหรือเปล่าคลิปนี้ขอโทษด้วย ด้วยความรักและเป็นห่วง สวัสดีค่ะ